สวัสดีครับพวกเราทีมโรงเรียนเซนต์คาเบรียล
สวัสดีครับ โรงเรียนเซนต์คาเบรียล
ผม นายณปกรณ์ บุษบง หัวหน้าฝ่ายค้านครับ
ผม นายทัชชัย เกียรติคุณพันธ์ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งครับ
ผม นายพนิชพล เลิศลัญจกร ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองครับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านและท่านฝ่ายเสนอผู้มีแนวคิดเผด็จการด้วยนะครับ จากญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง และจากที่ท่านฝ่ายเสนอได้กรุณาแปลญัตติมานะครับว่าเสรีภาพคือการแสดงความคิดเห็นด้วยวิธีต่างๆ ภายใต้กรอบของกฎหมาย แต่ในปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ยู ดี เอช อาร์ ข้อที่ สิบเก้า ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนครับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก และแสดงความคิดเห็นโดยปราศจากการแทรกแซงโดยไม่คำนึงถึงพรมแดน ความสงบเรียบร้อยของสังคม อ้างอิงจาก United Nations Human Rights Committee หมายถึงสภาพที่สังคมดำรงอยู่โดยปราศจากความวุ่นวายหรือความแตกแยก แต่ใน General Comment Number สามสิบสี่ ของ Human Rights Committee ของ ยู เอ็น เองก็ย้ำนะครับว่าสิ่งนี้จะต้องไม่ถูกใช้เพื่อเป็นข้ออ้างในการปิดปากการวิพากษ์ที่ชอบธรรม และจากที่ท่านฝ่ายเสนอได้อ้างถึงรัฐธรรมนูญไทยมาตรา สามสิบสี่ จริงอยู่ครับที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องให้เราสามารถปิดกั้นได้ แต่รัฐธรรมนูญเองก็ได้เขียนอย่างชัดเจนครับว่าบุคคลนั้นย่อมมีเสรีภาพก่อนเป็นอันดับแรก และการจำกัดต้องทำภายใต้กฎบัญญัติแห่งกฎหมายเท่านั้น ที่ต้องชัดเจน เฉพาะเจาะจงและจำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่การตีความกว้างจนใช้เป็นข้ออ้างในการปิดปากคน หรือในกติการะหว่างประเทศ ไอ ซี ซี พี อาร์ มาตรา สิบเก้า ที่ท่านได้กล่าวอ้างมา ก็ย้ำนะครับว่าข้อจำกัดนี้จะต้องเป็น necessary and proportionate คือจำกัดเท่าที่จำเป็นและได้สัดส่วน ไม่ใช่จำกัดทุกอย่างเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม หรือกรณี อี ซี อาร์ ไอ ในฝรั่งเศสที่ท่านได้อ้างมา ที่บุคลากรทางการแพทย์ถูกบิดเบือนข้อมูลจนถูกคุกคาม แต่ถามจริงๆครับ การแก้ไขปัญหาคือการปิดปากคนพูดทั้งหมดจริงหรือครับ การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนคือการที่เราต้องมีกลไก fact check ที่อิสระ การสื่อสารที่โปร่งใสจากรัฐ และหากรัฐยังเลือกที่จะจำกัดเสียงวิจารณ์แทนที่จะเปิดพื้นที่ให้ได้ได้โต้แย้ง จะยิ่งทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจข้อมูลจากรัฐ และข่าวปลอมจะยิ่งแพร่ระบาดหนักขึ้น หรือในประเด็นที่หนึ่งที่ท่านฝ่ายเสนอพยายามผูกว่าการจำกัดเสรีภาพคือการปกป้องความจริง ในความเป็นจริง มันคือการปิดกั้นมากกว่าการแก้ไขปัญหา ข้อมูลเท็จไม่ได้หายไปเพียงแต่ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ตรวจสอบไม่ได้ ตัวอย่างเช่นในหลายประเทศที่มีการควบคุมสื่ออย่างเข้มงวด ข้อมูลเท็จและข่าวปลอมกลับแพร่ระบาดไปในช่องทางลับจนสร้างความหวาดระแวงให้กับประชาชน เพราะประชาชนไม่ไว้วางใจรัฐบาลของตัวเอง การจำกัดเสรีภาพเพื่อปกป้องความจริง คำถามคือใครคือคนนิยามความจริง ถ้ารัฐหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งมีอำนาจชี้ขาด ความจริงจะถูกใช้เป็นข้ออ้างในการปิดปากผู้เห็นต่าง สุดท้ายนี้ครับ จากญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
หากปิดปากเสียงคนจะพ้นทุกข์ หรือเพียงปลุกไฟลามความขัดแย้ง หยุดวิจารณ์ความร้าวรานคงทิ่มแทง สังคมคงแห้งแล้งไร้เสียงใด หากปิดปากผู้คนคงลงถนน ประเทศคงปี้ป่นเกินทนไหว เสียงวิจารณ์ช่วยสร้างสรรค์จรรโลงใจ สังคมจะสว่างไสวต้องวิจารณ์ สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการและฝ่ายเสนอ ผู้ยังเชื่อว่าการปิดปากคือการสร้างความจริงนะครับ ท่านบอกว่าการจำกัดเสรีภาพเพื่อความปกป้องความจริง คือสิ่งที่เกิดขึ้น การใช้ข้ออ้างนี้เพื่อปิดปากเสียงที่ไม่ถูกใจรัฐบาลมากกว่าการปกป้องสังคม ตัวอย่างชัดเจนในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กฎหมายข่าวปลอมถูกนำมาใช้ในการไล่จับประชาชนและนักข่าว เพียงแค่โพสต์เสียดสี ตั้งคำถาม และวิจารณ์การทำงานของรัฐ ในขณะที่ในอียิปต์ Freedom House ปี สองพันยี่สิบสอง ก็รายงานว่า รัฐบาลใช้ข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จ ปราบปรามสื่ออิสระและผู้เห็นต่าง แบบนี้เหรอครับ ที่เรียกว่าการปกป้องความจริง ฟังเหมือนกันเป็นการปกป้องอำนาจมากกว่า รายงานของผู้เชี่ยวชาญพิเศษแห่งสหประชาชาติด้านเสรีภาพการแสดงออก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังชี้ชัดว่าการทำให้ข้อมูลเท็จกลายเป็นอาชญากรรมแบบเหวี่ยงแห ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา เพราะมันเปิดช่องให้รัฐตีความทุกเสียงที่ขัดใจว่าเป็นข่าวปลอม คำแนะนำจริงๆแล้วคือการต้องลงทุนใน Media Literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อ การเสริมกลไก Fact Check ที่อิสระและเปิดเผยข้อมูลรัฐอย่างโปร่งใส และเมื่อรัฐเลือกที่จะปิดปากแทนที่จะเปิดเผยปัญหา ความเชื่อมั่นต่อรัฐจะพังลงทันที ประชาชนจะไม่เชื่อข้อมูลที่รัฐพูด และสงสัยว่าเป็นโฆษณาชวนเชื่อ นี่ไม่ใช่ความไม่สงบ แต่คือการบ่มเพาะความหวาดระแวง และความขัดแย้งในระยะยาว ดังนั้นครับ ญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ ควรถูกจำกัดเพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ในฐานะฝ่ายค้าน ขอยืนยันว่าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
เสรีภาพถูกจำกัดคงบัดซบ ประเทศจะไม่สงบไม่สร้างสรรค์ คอมมิวนิสต์เผด็จการขยายพันธุ์ ประชาธิปไตยถูกบั่นจะบรรลัย สวัสดีท่านคณะกรรมการและฝ่ายเสนอที่น่ารักทุกท่านครับผม จากญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ในฐานะฝ่ายค้านมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ เพราะญัตตินี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเราปิดปากประชาชน หรืองดประชาชนแสดงความคิดเห็น จะทำให้สังคมสงบสุขมากยิ่งขึ้น งั้นผมขอตั้งคำถามครับว่าถ้าในสังคมเนี่ยวิจารณ์น้อยๆพูดให้น้อยลง และปัญหาต่างๆ จะถูกแก้ไขได้อย่างไรครับ ปัจจุบันหลาย ๆ ประเทศนะครับผมที่ทำให้คนพูดน้อยหรือจำกัดสิทธิในการวิจารณ์แต่ก็ยังไร้การพัฒนา อย่างเช่นล่าสุดเลยเนปาลครับผม ปิดสื่อ TikTok ไอ จี Facebook จำกัดเสรีภาพของแต่ละคนในการแสดงความคิดเห็น และคนที่เขาอยากแสดงก็ต้องออกมาเดินขบวนประท้วงเผาบ้านเมืองรวมไปถึงเผาคนเลย เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ครับผมถึงแม้ชื่อประเทศจะเกาหลีเหมือนกัน แต่การพัฒนาของเขาต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ เกาหลีใต้พัฒนาอย่างมากเขาเปิดรับฟังความคิดเห็น แต่เกาหลีเหนือก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าเป็นยังไง คิวบาครับประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์แต่ปัจจุบันถูกถูกหลาย ๆ ประเทศก็มองว่านะครับเป็นประเทศที่ถูกหยุดเวลาเอาไว้ ทุกอย่างยังย้อนยุคยังไม่พัฒนาเลยครับ เพราะฉะนั้นการแก้ไขที่ยั่งยืนคือการศึกษาและการต่อต้านทางสังคม ไม่ใช่การห้าม ตามที่รายงานของ ยู เอ็น ยู เอ็น Strategy and Plan of Action on Hate Speech ปี สองพัน สิบเก้า ย้ำชัดว่าการแก้ไขต้องมุ่งไปที่การศึกษา การรู้เท่าทันสื่อ และการตอบโต้ด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่ใช่การจำกัดเสรีภาพในการพูดแบบเหมารวม เพราะถ้าปิดกั้นความเกลียดชังมันไม่ได้หายไปหรอกครับ มันเพียงแต่ย้ายไปอยู่ในที่ที่ยากต่อการตรวจสอบมากขึ้น เช่น ในประเทศเยอรมนีและแคนาดา รัฐบาลสนับสนุนให้ภาคประชาสังคมและ เอ็น จี โอ ทำงานสร้าง counter speech และรณรงค์การศึกษาออนไลน์ ผลที่ได้ครับ คือ hate speech นั้นลดลงไปโดยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังกฎหมาย เอ็น เอส ดี จี ในเยอรมันถูกบังคับใช้ เพราะฉะนั้นครับผม อย่างญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีไปยังฝ่ายเสนอผู้มีแนวคิดเผด็จการอีกครั้งนะครับ จากที่ท่านฝ่ายเสนอได้อ้างอิงถึงบทความของ Harvard Kennedy School สิ่งที่ Harvard Kennedy School นั้นพยายามจะสื่อ คือเราต้องมีกรอบและกติกาในเชิงสังคม เช่นความสุภาพและการรับผิดชอบต่อคำพูด ไม่ใช่ข้อจำกัดเชิงกฎหมาย หรือรัฐที่คอยควบคุมการพูด ทุกงานวิจัยบอกตรงกันว่าการบังคับจากอำนาจรัฐไม่เคยสร้างความสงบ มันสร้างเพียงความเงียบแต่ไม่สร้างความเข้าใจ สิ่งที่สร้างวัฒนธรรมการสื่อสารที่สร้างสรรค์จริงๆ ไม่ใช่การจำกัด แต่คือการสร้าง critical thinking และ digital literacy และการเปิดพื้นที่สาธารณะให้เราได้ถกเถียงกันอย่างเสรี นี่ต่างหากครับคือสิ่งที่ Harvard Kennedy School พยายามย้ำ ไม่ใช่การให้อำนาจรัฐมาปิดกั้น เพราะหากรัฐใช้อำนาจควบคุมมากจนเกินไป กรอบการวิจารณ์ จะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง เช่นในไทยที่กฎหมายคลุมเครือจนถูกใช้ฟ้องนักกิจกรรมหลายคน และก็ไม่เกิดให้เกิดการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ แต่มันสร้างความกลัว หรือที่ท่านยกตัวอย่างหลายประเทศที่มีกรอบควบคุมแต่ยังสามารถวิจารณ์ได้ จริงๆแล้วครับ ประเทศเหล่านั้นจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า chilling effect ซึ่งคนไม่กล้าวิจารณ์อะไรที่กระทบผู้มีอำนาจ ความเงียบแบบนี้ถูกตีความว่าเป็นการสร้างสรรค์ แต่จริงๆแล้วมันคือการกลัวถูกลงโทษเพียงแค่นั้น ในวันนี้ฝ่ายค้านได้ย้ำหลายรอบนะครับว่าวัฒนธรรมการวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ไม่ได้เกิดจากการจำกัดอย่างที่ฝ่ายเสนอได้เข้าใจ แต่เกิดจากการเปิดพื้นที่ให้ถกเถียงอย่างเสรี เพราะเมื่อไม่กลัวถูกจับประชาชนจะเรียนรู้ที่จะโต้แย้งอย่างมีเหตุผลและเคารพซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่นประเทศฟินแลนด์ที่สังคมเปิดกว้างและวิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ แต่กลับสงบสุขและติดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก เพราะประชาชนนั้นมีความไว้วางใจสูง และเคารพกติกาสังคมร่วมกัน การจำกัดเสรีภาพไม่ใช่การปลูกฝังวัฒนธรรมการวิจารณ์ แต่คือการทำลายรากฐานของมัน วัฒนธรรมที่สร้างสรรค์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีเสรีภาพเต็มที่ พร้อมกลไกการศึกษาและการตรวจสอบกันเอง ไม่ใช่ด้วยข้อห้ามจากรัฐแต่อย่างใด ความสงบที่แท้จริงต้องมาจากความยุติธรรมและการมีส่วนร่วม ไม่ใช่การปิดปาก เพราะการจำกัดเสรีภาพสร้างเพียงความสงบจอมปลอมที่บ่มเพาะความขัดแย้งระยะยาว สุดท้ายนี้ครับ จากญัตติที่ว่าเสรีภาพในการวิจารณ์ควรถูกจำกัดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ